มีการเตือนว่าพื้นที่ใกล้เต็มนะ แม่ ตกใจสิ ส่องไปที่บ้านหลังนั้นครับ จะพูดว่าส่องก็ไม่ได้ แค่โลโฮเท่านั้น โฮโลสิ โลโฮอะไรเหรอ ไม่เห็นอะไรอยู่แล้วครับ คูณ4ก็หายไปไหนไม่รู้ จังหวะนี้ครับ มีการคอกันว่ามันอยู่ไหนกันฮะ วงก็เหลือเล็กนิดเดียวครับ ไม่เจอสักคน ผมยังไม่ได้ยิงสักตัวเลยเนี่ย ไม่ได้ฆ่าสักตัวเลย ไม่ได้คิวสักตัวเลย เพื่อนดูทางข้างหน้าครับ ผมดูทางแถบภูเขานะ เผื่อจะวิ่งลงมาครับ หนีวงลงมาหรือเปล่านะ ต้องคอยส่องกับภูเขากันก่อนจังหวะนี้ วงบีบต้องวิ่งกันแล้วครับ อีก 70 กว่าเมตรครับ ที่จะเข้าวงข้างหน้าครับ วงสุดท้าย พยายามหาครับ ตอนนี้เพื่อนก็วิ่งไปเคลียร์ที่ป้อมเห็ดข้างหน้าครับ ว่ามีหรือเปล่า ตายวงไปตัวหนึ่งครับ เหลืออยู่2ตัวเท่านั้น จังหวะนี้เคลื่อนที่กันมา เอ๊ะ ผมเหมือนจะเห็นแวบๆครับ นั่นใช่หรือเปล่า อยู่ริมขอบวงนั่นน่ะ ใช่แล้วครับ เขาลุกแล้ว ตอนแรกนึกว่า มอเตอร์ไซค์ มันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ มันคือคนเรียบร้อย เก็บไปได้ครับ โลโฮด้วยครับ ใช้โฮโลด้วยนะ ตายเลยนี่น่ะ ไม่ได้น็อกด้วยนะ เหลืออีกแค่ตัวเดียวครับ ตัวสุดท้ายของเกม ต้องวิ่งหากันแล้วครับ วงก็เล็กกระติดเดียว มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ผมก็ยิงไปครับ เห็นแวบๆ น่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์มากกว่า วิ่งมานอกวงมีไหมนะ ตัวสุดท้ายเพื่อน mission เราจะ complete แล้ว จะเป็นแชมป์กันแล้ว โดยที่ฆ่าไปแค่ตัวเดียวเท่านั้น แม่ นี่มันให้เพื่อนแบกชัดๆเลย mission เรา complete หรือเปล่า วิ่งตามวงมาเลยเนี่ย ผมก็พยายามมองนะ เผื่อหลบอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ ไม่มีแน่ๆครับ เพราะว่าวงแรงครับ วงสุดท้าย ตายแล้วแน่นอน ถ้าเกิดอยู่ในบ้านนั้นนะ สงสัยจะเป็นหนอนละมั้ง น่าจะงูแล้วครับ จังหวะนี้นอนอยู่สักพุ่มไม้หนึ่ง แถวนี้แน่ๆ มีเสียงปืนยิงครับ ข้างหน้าครับ น้องผมเห็นแล้วครับ อยู่ตรงต้นไม้ เฮีย อยู่ต้นไม้ครับ ผมโดนยิงจังหวะนี้ครับ หันกลับไปครับ อยู่ตรงไหนวะ อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว ยิงยิงยิง โอ้โห โดนน็อกมาครับ แล้วโดนซ้ำอยู่จังหวะนี้ผมบอกคอ โอ้โห เรียบร้อยครับ น้องผมเก็บไปจังหวะสุดท้ายครับ ยังจะโดนน็อกได้อีกนะ ก่อนจบ ดีไม่โดนซ้ำตาย ก็ น้องผมคว้า MVP ไป นะครับ ยิงไปแค่ตัวเดียวครับ แต่ก็ได้แชมป์ไปในโหมด Squad vs Squad นั่นเอง กินนี้กินไก่กัน นะครับ ก็ตามนี้ครับทำ damage ไปแค่ 86 เท่านั้นครับ โอ้โห โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม